กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้เราก็มีที่ดินแปลงสวยๆมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่ดินแปลงผืนใหญ่ครับ วันนี้ต้องกราบขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้แอดมินเสียงอาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าแอดมินเป็นหวัดนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่แบบสวนผสม ผืนใหญ่เลยนะครับ ขนาด สามร้อยหกสิบห้า ไร่หนึ่งงาน สามสิบแปด ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงเกือบทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของคนเดียวด้วย จะมีแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งในทั้งหมดจากจำนวนทั้งหมด สี่สิบห้า แปลงที่มีแปลงหนึ่งเป็นนสสามกเท่านั้น ในที่แปลงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอุดมสมบูรณ์มาก มีบ่อน้ำทั้งหมด แปด ลูก บ่อใหญ่ สอง ลูก บ่อเล็กอีก หก ลูกครับ มองเข้าไปในที่นี่ก็จะเป็นแต่สวนมีต้นไม้ ต้นมะขาม ต้นลำไย ต้นสัก ยูคาลิปตัส มะม่วงนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็นที่จอดรถภายในสวนแปลงนี้ ตรงนี้ก็จะมี โรงรถ มีโรงปลูกผัก แล้วก็ในส่วนของบ้านพักของท่านเจ้าของครับ โรงรถนี่จอดรถได้หลายคันเลย จอดได้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คัน ในส่วนลึกด้านในก็จะเป็นของตัวบ้านครับ แปลงนี้ก็จะมีไฟฟ้า ส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำบาดาล มีบ่อบาดาลอยู่ใกล้ๆ ก็ดึงซัมเมอร์ขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนลำไย สวนลำไยนี่จะมีต้นลำไยประมาณทั้งหมด เจ็ดร้อย ต้นที่ท่านเจ้าของปลูกไว้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต้นมะขาม มีมะขามปลูกไว้ประมาณ สามร้อย ต้น ที่แปลงนี้ค่อนข้างกว้างมาก ท่านเจ้าของก็ ดึงน้ำจากในบ่อขึ้นมาลด ต้นไม้ภายในสวนครับ แปลงนี้ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าแปลงนี้เป็นที่ดอน เป็นที่ดินที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าเมตร ทั้งแปลงเลยครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ท่านเจ้าของ ปลูกผักไฮโดรโปนิก ก็จะมีโรงเรือนอีแวปนี่ หลายโรงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าและท่านเจ้าของก็ตั้งโรงเรือนขึ้นมา ในส่วนของโรงเรือนอีแวปนี่ก็จะอยู่ใกล้กับตัวบ้าน อยู่ในบริเวณของตัวบ้านที่มีโรงจอดรถเมื่อกี้ครับ จะมีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ให้ความร่มรื่นมากสำหรับสวนแปลงนี้ ตรงโรงเรือนนี้ก็จะมีการต่อท่อน้ำมาเพื่อสำหรับ ใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิก ในส่วนของทางเข้าสวนนี่สามารถเข้าได้สองทางตามถนนที่เห็นอยู่ในภาพครับ เป็นถนนลูกรังบดอัด ในส่วนของถนนเข้าแปลงที่สามารถเข้าได้ทั้งสองทาง คือทางด้านที่มาจากวัดพระพุทธบาทตากผ้า คือ มาจากตำบลมะกอก ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมาจากตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทาครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ประตูหน้าบ้านที่จะเข้าตัวบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ เราเดินไปถ่ายมาให้ดูเป็นตัวอย่างบ่อหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นบ่อขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งไร่ ในแปลงที่นี้ก็จะมีการขุดบ่อไว้ทั้งหมดประมาณ แปดบ่อหรือว่าแปดสระนะครับ และในทุกบ่อประมงจังหวัดก็ได้นำปลามาปล่อยไว้ ซึ่งทุกบ่อนี้ที่บอกว่ามีทั้งหมดแปดบ่อก็จะมีปลาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ่อน้ำ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้น ให้ร่มรื่น ก็สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ ถ้าใครมาซื้อที่แปลงนี้ ทำเป็นฟาร์มเป็น เชิงเกษตร เชิงท่องเที่ยวนี่ได้หมดนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็จะติดกับภูเขาวิวสวยมากนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นที่ราบซะทีเดียวก็จะเป็นเนินสูงๆต่ำๆขึ้นมานิดหน่อย เหมาะสำหรับทำแหล่งท่องเที่ยวมากครับ หรือทำฟาร์มขนาดใหญ่ทำฟาร์มโซลาร์เซลล์นี้ได้หมดครับ แปลงนี้ก็อยู่ไม่ห่างจากตัวเมือง Lamphun ครับห่างแค่เพียง ยี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอป่าซาง สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านแซม เก้า กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ห้าสิบเจ็ด กิโลครับ ในส่วนของภายในแปลงที่นี่ก็จะมีทางเชื่อมต่อกันหมด โดยเป็นทางลูกรัง ท่านเจ้าของทำไว้นานหลายปีแล้วครับ สามารถเข้าได้ทุกซอกซอยของแปลงที่ทั้งหมด อันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของสวนสักที่อยู่ด้านบริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นแนวสักต้นใหญ่ทั้งหมด ปลูกมาแล้วทั้งหมดประมาณ สิบ กว่าปีเกือบยี่สิบ ปีครับ แต่ก่อนที่ตรงนี้จะเป็นไร่อ้อยทั้งหมด ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นสวนผสม จะเห็นว่าต้นสักภายในสวนนี้ปลูกไว้อย่างหนาแน่นมาก ทึบมากเลยนะครับ ถ้าเรามองเข้าไป นี่มีหลายพันต้นมากเลย ก็คุ้มมากนะครับสำหรับที่แปลงนี้แค่เฉพาะไม้สักอย่างเดียวก็มีมูลค่ามหาศาลแล้ว ก็จะมีด้านหลังก็จะมีต้นยูคาลิปตัสด้วยครับ ถ้าเจ้าของก็ปลูกแซมๆไว้บ้าง ตรงนี้จะเป็นในจุดด้านหน้าที่เข้าไปในแปลงที่จะเห็นแนวไม้สูงๆที่อยู่ด้านในก็คือที่ในส่วนที่จะขายนะครับ ทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สามสิบแปด ตารางวา ถ้าเจ้าของตั้งขายไว้ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า อาร์ตครับ อันนี้จะเป็นวิวจากด้านหน้าที่มองเข้าไป เป็นถนนลาดยางครับ ท่านสามารถเข้าไป follow เราได้จากในแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ชื่อ Lamphun Property เหมือนกันครับ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินแปลงสวยๆแปลงต่อๆไป ขอบคุณครับ